ค่ะมื้อนี้มาตามพ่อคมนานที่แล้วเพิ่นบ่ได้มาตามพ่อคม มื้อนี้มาตามเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นฝันดีแล้วเพิ่นว่า ฝันว่ามีคนเขาโซกันว่า พ่อคมถูกเลขเพิ่นว่า เอาเงินมาให้เพิ่น จกออกมามีแต่ใบสีแดงๆเอามาให้พ่อคมว่าพ่อคมถูกเลขว่าซั่นว่า จะถูกเลขตัวใด มันไปตามความฝันพ่อคมได้เลยค่ะ
สวัสดีครับพ่อคมคร
ค่ะ
ับ
ดี
สวัสดีค่ะ
ดี
ลูกหลานบ่ได้มาโดน
เออมันมาโดน
พ่อใหญ่พอแล้วเสียพ่อผม
เออ
เสียวันที่
พญาอำเสียแล้ว
โอ
14ก็เลยบ่ได้เรียนหาเลข
้ ได้ไผนอนมันเพิ่นดอยบ่พังโอ้ยพร
พ่อหมอรวยบ่
เล่าเสียตัวเพิ่นนะว่า พอสรวยตายว่าซั่นว่าเหมือนละมือ ย้ายไปอัน ขอนแก่นไปตาย ว่าจังซั่นล่ะ โอ้ยว่าโอ้ยพ่อเราบ่มาดอกว่าซั่นว่า
ครับก็เลยบ่ได้มานะพอญาน้ำนี่ล่ะ
มันมาก็เลยว่า
เรื่องว่าอีพ่อว่าอีแม่ป่วย
อืม
แม่บ่มีแฮง
อืม
ยายแล้วใครไปแล้วพ่อ
ให้แน่อยู่
ใครแนวเนาะ
อืมให้เรา
อย่างนี้ว่าพอเรียนหน้าเรียนหลังมันก็เลยว่าบ่ได้ฝันได้เที่ย
อืม
ลูกกระเทิงยากพอเสีย
3 ชั่วโมง
เลยบ่ได้มาตาม
อายุ3 ชั่วโมง35,000ก็พอ
เออ
เขาก็ว่ามาตรวจ เอ็กซเรย์ว่าอะไรบ่มีโรคมีภัย มีแต่เป็นนิดสะดวงซื่อๆเขาก็จัดยาให้ยาให้ยาให้
อืมตัวยายนะ
ก็มากินยานั่นแหละ ก็มาก็ว่า ฮู้ว่าบ่ปวดมื้อนี้เพิ่นว่าย่างมาแต่ไสมาแต่ไปเบิ่งเขาครับ มันเป็นไดบัดมันเหลียงแล้วว่าซั่นว่า
อืม
ว่ากลัวหลานอยู่ หลานเพิ่นก็ วางมือไว้เด้ตื่นไว้กันกลัวนอนโดน
ก็บ่ได้ตามไปได้เนาะ
อืม
โดนๆค่อยฝันวันนี้ว่าฝันดีคักแล้วว่า เป็นผีผู้เก่าหรือว่าผีผู้ใด มาบอกเลขมันน่ะ
ซุ่มเก่านั่นล่ะ
ซุมเก่าเนาะ
มาท่วง ก็เลยห่วยพากันเฮ็ดหยังห่วย เสียล้านเอาขี้ควายมาทาล้านตีเขาก็ต้องบอกว่า เสียตายอีหยังว่าซั่นว่า ถือเรียกคักกูไปเอาหั่น เว้าคักว่าซั่น ถือจังไดว่าซั่น นี่ซื้อหมู่เจ้ามีซื้อสามซื้อสามบินนี่ว่าซั่น มาสัวตายมันซั่นว่านะย่างมา นั่งลง โจกสงเอา กำเต็มพี่ละ ห่อดีอี ให้ผู้นั้นให้ผู้นั้นสามคน มีแต่ใบแดงๆถือหมดทุกคนแล้วมันซัวหมูหมาเพิ่นว่า
อืม
แล้วเราก็เลยเดือดกันกูฝันจังซี่ว่าซั่น
ให้เบี้ยงร้อย
ว่า เออเอามีแต่แดงๆ
มีแต่ใบแดงๆไอ้เป็นปึกเลยเหรอวะ
เป็นเต็ม กำพุ่นแล้ว
เต็มกำเลย
อืม
ผลไม้ค่าถึงเลขน่ะ
เออ
จักเที่ยวว่าล่ะเที่ยวมาเอาบุ
ถืออยู่
ยายว่ามันจึง
นะครับ
<laughs> ว่าแล้วโอ้ยกูมาฝันจังซี่มันเกิดขึ้นบัดนี้ ก็ได้นอน
อาตบ่ถือจักเที่ย
ลุกมาเหี่ยว <laughs> ลุกมาเหี่ยวยังต่ออีกไหม
ต้องเดี๋ยวพอมัน
ก็ต่อว่าคนเก่านั่นเอาไปไว้ไปแล้วเงินเพิ่นว่า เขาว่าเขามาถามว่าโอ้ยก็เมียนแล้วว่าซั่น
เอาไปเจ้ เนี่ยแล้วเด้อในฝันน่ะ
เมียนในฝัน กูฝันแม่มันจนฮอดเพิ่นสิร้านนักข้างเพิ่นบ่ว่า
<laughs> โอ้
แต่ว่าโอ้ยว่าซั่นเนาะ
เลขตัวถือตัวใดพอ
ตัวถือกัน913
913เนาะ โอ้เนาะเลขงามตัวนี้
813ว่าสิซื้อสองตัวเนี่ยกันก็มาขายลอตเตอรี่สิรอมึงอยู่งวดนี้
สิลดลงสิพอ
นะ
ตัวกันบ่
อืม
813ตัวกันเนาะแต่ว่าหนลงหนว่า
อืม อืม สิซื้ออัน
ว่า 812ว่ามักสิพอว่าหนลงสั่นบ่
เลข บ่
บ่มักลงท้ายบ่
บ่มัก มักสามลงท้าย
มักสามลงท้ายเนาะ
อืม อันนี้ก็ แม่มา ไหลบ่ไหลบ่ห่วย สิร้องเสียงมันเสียงกันนะบัดนี้มันคือฝันคักฝันแน่แต่ว่าคิดว่า
ถ้าเก่าอีพอฝันว่าได้อยู่ได้กินได้เงินเข้าเด้
เออ
ตามเคยสัมผัสพอมา
เออ
งวดนี้ฝันสองเที่ยกับสองเที่ย
สองเที่ย
ฝันแรกนี่ไปท่าล้านเนาะ
เออ
เอาขี้ควายสมัยก่อนสิไปแก้ขี้ควายได้เนาะพ่อเนาะ
เออ เออ
ขี้ควายมาถากดินเป็นแป้นแล้วก็เอาขี้ควายเลี้ยงใส่น้ำมันบ่
เออ
เกียให้เป็นล้านแล้วเขาว่าใส่
เป็นล้านแต่ว่าใส่
มาตีเข่าสมัยก่อนเขาตีเข่าเนาะ
เออ
แต่ผู้เฒ่าว่าบอกนี่ผู้เฒ่าไปพอเผาสำใด
บ่เฒ่าดอกกันสิอายุ60นี่ละ
วัน60 ธรรมดา
อืม อืม
ว่าถือเลขคือว่าฮอดเอาเงิน
อืมมาลา เฮ็ดสิแตกนี่พากันเฮ็ดอีหยังซั่นล่ะ สิเรียกก็บ่เอาเงินว่าซั่น
เพิ่นบอกว่าเพราะว่าถือตัวใดเออเพิ่นบอกว่า913บ่
เพิ่นก็ว่า มันนั่นชื่ออันหมู่โตอยู่นี่เบิดทุกคนสามบินนี่ถือผู้ละบินนี่
อืม
มันออกตัวใดว่าซั่นเพิ่นว่าถามว่าจั่งซี้ห้วย913นี่นี่เนาะเบิ่งในเปียงนี่บินมันวางซั่นเนาะ
อืมได้เห็นมีน้องเขาว่า
เห็น
ตัวสีใด
สีขาวน่ะเขียนใส่จังซี่อันใส่กระดาษจังซี่ล่ะ
แต่ที่เขาครับว่าสีปากกาไหม
อืม เออสีปากกามันสีอันที่มันสีเขียวสีนี่ล่ะ
อ๋อสีน้ำเงินบ่หรือสีแดง
อืมสีน้ำเงิน กันสีแดงเดี๋ยวว่ามันสีแดงนะมันสี
อ๋อน้ำเงินเนาะเอาดำๆเลยสันเนาะ
ดำๆไหมอืม อืม
พอมักกูเบิ่งตัวใดไม่ตัดเลน
ฮะ
ตัดเลนมักตัวใดก็งู มีตัวมักบ่หรือสำคัญเบิด
ซ้ำกันหมดแต่วางสิซื้อสองตัวนี่ล่ะ813 913เลขสองตัวก็สิซื้อ13ที่13สิซื้อได้แท้มันดอก13
โอ้13นี่มัก
มัก 13
อืม
91
อืม
กับ3เอาตื้อมานี้พอแล้วว่า81แล้วเนาะ
อืม
ตื้อน้ำ81ตัวหนึงให้ตื้อ
อืม
81
เออนี่เราบอกอยู่ มันก็ตื้อ81ตัวหนึงเรามักเนาะ
<chuckles>
เออแต่ว่าที่เนี่ย93 13แล้ว91เป็นมักแห้ง
อืม
เขาให้ตัวเดียว
อืม
ที่เขาว่าถึงนี่คือ 913เนาะเนาะ
เออ
เอาเงินมาให้แล้ว
เออมาให้จนได้
จนได้ บาดตื่นขึ้นมา ลงมาเหี่ยวแล้วกลับไปนอนใหม่เขาว่าเมียนเป็นเอาเงินในไว้อยู่
เออยังว่าอยู่
ป้าดแสดงว่าเขาคักก็ได้ไม่ถือเนาะ
ค่ะ
บอกกับยายรางอยู่เขาบ่มาขายอย่าง
เขาก็คักเลยพี่น้องเนาะ
มาอยู่เจ้าคือบ่ซื้อเดี๋ยวข้อยบ่รู้จักว่าซั่น
อืมนะครับ
คันรู้จักสิซื้อลองมึงอยู่ว่าซั่นเนาะ
ครับก็เป็นความฝันของพ่อเนาะ
ซื้อบ่ซื้ออย่าดอกฝันคักปานนี้ว่าซั่นเนาะ
ที่ผู้คนเคยมาดูๆเนาะผู้เคยให้เนาะ
อืม
เพิ่นว่า913เด้อนะครับวันนี้ถึงเลข เอาเงินห่อบักง่ายมาให้เป็นแบงค์ร้อยเป็นตึบตับไปเนาะ
อืม
913มีพอว่าโดนแต้มลงหนึ่งก็สิลงเป็นลงตัวหน้าซั่นว่า
เออ
813มันว่านะครับ
เออ
ตัวตัดให้ 9113แล้วก็93เด้อนะครับตัวกันอีก81ตัวหนึ่งตัวละมักเรา
เออ อืม อืม
ก็ถือว่าพอคมฝันคักฝันแน่อยู่มันนี่เนาะ
อืม
แต่เก่าอยู่พอฝันสิมันมักออกเด้
ยังว่านี่
ไก่ซื้อย่างแน่93เพราะว่าเลขอันเนาะเฮาก็ซื้อนี่ล่ะ913ก็มีพอว่านี่ล่ะ
แม่นเลยบ่ เออ
หรือว่าสักเป็น391สั่นก็ได้เนาะ
อืมอืม
เรื่องซื้อง่ายเนาะไม่ตื้อเนาะ
ค่ะ
อืม
ไอ้ซื้อ93ก็ซื้อได้ดอกผู้ แต่ก็อยากได้เครื่องราคาอยู่หรือเขาอยู่ว่าขายแต่ผู้
<laughs>
เรียกพระราชินีเขาว่า
เออ เรียกราชินีติ
เออเพิ่นอายุ93ปีเด้
ติ แต่มันขายเครื่องหนึงบ่ซื้อจ้อยเนาะ
เด้บ่ซื้อจ้ะ
คันว่าซื้อ
มันอายุ
ซื้อ 13มาแล้วว่ะ
บ่ซื้อจักเที่ย เออ
เพิ่นสวรรคต93 ปี
13ก็ย่านนี้วันนี้
ฮะ
อืม
เดือนตุลาของในหลวงเด้
เอ้เอา
สิบ่ว่าอีกเด้อติหรือจังใด
คือมีแต่ตัวดังๆ
เออ
แต่ว่าเอาซื้อได้3ตัวเขาขายดอก
เออ มันสองตัวบ่ขายขายแม่มันสามซื้อสามตัวสามตัวนี่เราคิดว่า
ซื้อ3 ตัวแล้วพอเนาะ เอามัน ร้อยคูณร้อยพันคูณพันโดยยัง
เออ
<laughs> แล้วก็ไม่อยากขายเด้ออันนี้93กับ13
เราก็เลยรางอยู่ว่า ยังบ่ยังเขาก็สิซื้อดอกงวดนี้ว่าซั่น
ครับ
ซื้อลอตเตอรี่สิซื้อตัวละใบว่าซั่นดอก813 913ซื้อ33ก็ สิซื้ออัน ใต้ดินดอกว่าซั่นดอกซื้อลำไสมันสิพอได้อยู่ที่33ว่าซั่นดอก
ครับผม
นั่นล่ะว่าจั่งซั้นล่ะ นอนเว้ากันอยู่มื้อนี้ก็ได้
ในฝันนี่นะป้า ผมจำได้ว่าเที่ยวนึงพอฝันเนาะฝันได้เลขคักมั้งสิล่ะ แล้วเพิ่นได้ไปกินข้าวไหมไม่ตื้อที่ว่าเขาหลายหลายกินจนอิ่มเลยที่แนวเหลี่ยมๆเพิ่นว่าซั่นแม่วันแม่
อืม
เพิ่นถือได้พอ
อืม
แต่เพิ่นฝันหนึงแล้วเพิ่นฝันได้กินข้าวได้เงินนี่ได้เงินโลดที่พอเนี่ยเราบ่คือบางคนว่าได้เงินบ่ได้เงินบ่ล่ะตัวเราได้เงินได้กินได้ข้าวเลยเพิ่นสิได้เงินดีพอตามเคยซ้อมมาเด้นะครับ ก็ระวังดีเด้ออีพอคบเคยเข้า3ตัวแตกมาดูเด้
ค่ะ
เราไม่ตีเนาะ
ค่ะ
ให้ว่าซื้อบ่ได้913ก็ซื้อเนี่ย3ตัวนี่แหละให้ว่าซื้อ93มาเลยวะ
ยังมาตามมาจ่ายครึ่งบ่เอาได้แล้วว่ะ
เอาก็ซื้อ 91ก็ได้นะ91ขนาดจะขายอยู่
บ่เอา
เอ๊ะ
9113เนี่ย
กันว่ามันจ่ายเครื่องซั่นบ่ซื้อซ้ำ
บ่อยากเอา
ไอ้สะไอ้
บ่ซื้อเลย
93ซื้อบ่ได้ซื้อ 3ตัวเลยนะพ่อเนาะ
อันซุมมัน <laughs> เออ
มันก็ออกอยู่ได้ครึ่งค่ะค่ะค่ะ
อืม
ส่วนมากเนาะ
อืม
ครับ
เอาจ่ายครึ่งแต่ว่าก็ออกอยู่เดะ
อืมออกอยู่
อีพ่ออายุเท่าไหร่เดี๋ยวนี้
85
85
อายุพ่อ85เนาะนะครับ ผู้ใดอยากซื้ออายุพ่อคมก็อายุ85ก็เขียนอายุพ่อแล้วเนาะคนจะมา ให้ FC ถามหาเราได้เงินทานเป็นอายุเรา ให้ FC วางสัตว์นะแม่ตุ้ย
อายุ 85
เออ
คือเห็นหน้าอยู่มื้อนี้แต่ว่า
นี่คือว่าสิมาเนาะ
อืม
คือเป็นหน้าได้แล้ว
เว้ากันกับยายด่างอยู่มื้อนี้ก็วันที่24แล้ว
เออ
28 29 30นี่ ต้องมามื้อนี้บ่มามื้อนี้ก็มื้อวันที่9มื้อวันที่28 29ก็คิดว่าอยู่ดอก
ครับ
สิมาอีหลีติ
อายุพ่อคมผู้ฝันนี่85เด้อนะครับ ตัวเพิ่นฝันได้นี่ฝันว่าไปท่าล้านนะครับ มีผู้เฒ่ายางมาจมให้ว่าถือเรียกว่าไปเอาสัวหลายว่าซั่นว่า นะครับเพิ่นก็เลยจกปึกเงินมาให้เนาะแบงค์ร้อย เป็นปึกเป็นปึกให้ทั้งสามคนเลยนะครับ
เต็มกำดิ เอาใส่ถุงเสียหมู่อยู่นี่พากันท่าล้านบ่ทันได้เมียนหรอกหมอนั่นก็ใส่คือกัน สามคนเทศนำกันนั่นใส่คือกัน บัดนี้ มันนั่นมันกลับมาถามอีก หมู่น่ะมาว่า
ครับ
มา
เลขที่เขาเพิ่นว่าถือคือว่าเขียนบิลน้ำพร้อมเนาะ ก็คือ913เด้อนะครับ พอเราวันลดแต้มหนึ่งคือ813ตัดให้91 13 93แล้วก็18อายุอีพอผู้ฝันนี่คือ85ปีเด้อนะครับให้โชคให้มานะพอครบหนึ่งวันนี้เฮงปังๆลำๆด้วย
สาธุเอา
สุขทุกคนเด้อสามตัวแตกสามตัวแตกพี่น้อง
ค่ะ
ได้ปานนี้แต่เขาบ่ทันที่บ่ค่อยพลาดเด้อ
เออ
สวัสดีค่ะ
เออ